ครับท่านประธานที่ปรึกษาบริษัท PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณอำนวยเกตบำรุงครับท่านในสนามใจดีครับในสนามเวทีมวยนานาชาติรังสิตพร้อมด้วยพี่บอยครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงท่านรองในสนามครับรองสนามใจดีครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับดวลเข่าแลกกันสนุกเลยหลานย่าโมนี่เปิดเกมมีแข้งต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำใน สิงห์คีรีเองก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงโต้ตลอดนะครับเรียกว่าวงในนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีวงนอกนี่แข้งซ้ายเต็มชายโครงเหมือนกันครับสิงห์คีรีพอหลุดนี่ก็โดนโต้หลานย่าโมเบียดเข้าหาปล้ำในนะครับพยายามจะกดแขนเอาไว้ดูนะครับตีโอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
อ่ะยกนี้ยกสามนะครับเกมเปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับซ้ายหน้าไปแข้งขวาคืนไปครับหลานย่าโมอ่ะขึ้นคออ่ะโดนตีไปก่อนเลยอ่ะวงในเหลือกันอยู่ตีอ่ะดูครับดูจังหวะจับหลานย่าโมจังหวะขวางของสิงห์คีรีครับมาต่างฝ่ายต่างก็งัดกันมาสู้กันมาเต็มที่ยกนี้ครับ
อ้าวเดี๋ยวดูครับว่าตอนนี้ ว่าวันนี้ยังไม่เห็นเลือดนะครับยังไม่เห็นเลือดมานัวเนียมีจังหวะสะบัดศอกแต่ว่านี่ครับตอนนี้วงในเสียบเข้าไปแหมก็เรียนแจ้งครับสวัสดิการรักษาพยาบาลครับเข็มละห้าร้อยบาทจากทางแอนตาซินครับส่วนนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทแล้วก็มีรางวัลเพิ่มเติมจากคุณจิ้นเจเจนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับนักชกที่เตะก้านคอน็อกคู่ต่อสู้ลงมาได้โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับมาเล่นของหนักของแรงกันแล้ว
โอ้โหหลานย่าโมออกมาเดินต่อยหมัดนะครับจะปล้ำในแต่ว่าวันนี้ดูสิงห์คีรีนี่ก็แข็งแรงเหลือเกินครับมีลูกออกแข้งแทงเข่าเจ็บๆนะครับดักเอาไว้เอาต้องเบียดเข้าไปต่อยท้องต่อยหน้าแล้วตอนนี้ต้องบู๊อย่างเดียวหลานย่าโมชวนทะเลาะไปเรื่อยสิงห์คีรีก็ไม่ยอมดูวงในดูจังหวะบิดโอ้โหไปเสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับลูกนี้
มาขี่ม้าส่งเมืองเลยครับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า น้ำหนักที่ชกกันมามาบวกกันต่อครับตั้งแขนไว้ตั้งไว้สิงห์คีรีเอาคืนได้ไหมครับยังคืนไม่ได้กรรมการดันแล้วก็มาสู้กันต่อกลางเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์มาทีมงานคุณภาพครับมาบริษัท PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชกลั่นกรองคู่มวยมาดูเดือดแบบนี้ตี คนละเข่า
ไม่มีใครยอมใครนะครับใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้ได้เลยครับมวยคู่นี้พอดูว่าออกอาวุธแลกกันตั้งแต่ยกต้นๆสิงห์คีรีนี่มีลูกดักแทงสวยๆหลานย่าโมไม่สนเบียดเข้าไปต่อยหมัดเอาแล้วครับเบียดเข้าไปโอ้โหลูกถีบหน้ามาอีกแล้วนะครับมาทุกไฟนะครับลูกถีบหน้าของหลานย่าโมตอนนี้มาดูจังหวะปล้ำในกันโอ้โหคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
มันไฟนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับสถานการณ์คู่ขี้สูสีเป็นอย่างยิ่งแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทรู ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เมจิ จำกัดครับผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไต่ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
หลานย่าโมนี่ออกมาเดินเบียดเร็วขึ้นนะครับจะชวนทะเลาะวงในอย่างเดียวต่อยหมัดนำไปก่อนสิงห์คีรีอาศัยจังหวะนะครับออกแข้งซ้ายวงในนี่ก็มีไล่แขนแล้วก็แทงโต้เจ็บๆเหมือนกันเกมนี้เดือดแน่ยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับดูดีๆโอ้โหซ้ายมาสวยอีกแล้วโดยเฉพาะลูกแทงพยายามจะแทงโต้เหมือนกัน
โอ้เป็นเกมที่ดุเดือดตั้งแต่อุ้ยศอกครับอ่าไฟไฟที่แล้วนี่จุดเปลี่ยนก็โดนศอกแล้วก็มีบาดแผลแตกครับอ่าพยายามจะเร่งขึ้นมานะครับหลานย่าโม สิงห์คีรีวันนี้นี่มาชกรัดกุมครับรอก่อนครับรอให้หลานย่าโมออกมาพอถ้าออกหลุดนี่โดนเลยนะครับอ่ะหลานย่าโมขยับหาช่องครับโยกโยกแข้งขวาไปครับวงในจับได้ตีได้ไหมครับมามันยังยังตีไม่ได้ครับ
โอ้โหมียาฉีดนะครับให้กับหลานย่าโมนี่ห้าหมื่นบาทแล้วนะครับตอนนี้ต้องเดินเบียดเดินลุยเข้าไปมาดูกันว่านี่นะครับโอ้โหเริ่มจะทำผลงานได้ดีเหมือนกันสิงห์คีรีเองก็พยายามจะไล่แขนและแทงโต้ไม่ยอมเสียเปรียบวงในนี่ยังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับ
เออเฮอเออเฮอนี่ครับมาไม่มันตรงไหนเอาปากกามาวงตอนนี้ เสียบเข้าไป โอ้โหคนละเข่าคนละเข่ามาตอนนี้เสียงวุ่นวายเจียวจ้าวครับภายในสนามมวยนานาชาติรังสิตอ้าวมาเดินเข้าไปหลานย่าโม
ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะครับทรงนี้เพราะต่างฝ่ายนี่ต่างไม่มีใครยอมใครนี่นะครับออกอาวุธแลกกันตลอดดูจังหวะการล็อกของหลานย่าโมชุดนี้นะครับโอ้โหพอล็อกมานี่สิงห์คีรีก็พยายามจะขวางแล้วก็แทงโต้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบครับมาดูกันนะครับว่าหนึ่งนาทีที่เหลือของยกที่สี่ต้องพยายามเบียดให้เร็วแล้วครับตอนนี้
โอ้โหคู่นี้นี่สุดๆเลยครับภาคที่สองครับนี่แหละครับ นี่แหละครับคุณภาพการจัดของทีมงาน PETCHYINDEE ครับนำทีมโดยหนุ่มโบ๊ทครับหัวหน้านิวเจนอ้าววงในขึ้นคอได้ไหมขึ้นคอได้ไหมครับมาแต่งแต่งตัวนานไม่ได้นะครับยัดเข่าเข้าไปครับสิงห์คีรีตีคืนมาครับอ่ะวงในตีกันตีกันล้วนๆครับในล้วนๆเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าลูกแทงแล้วก็คาเอาไว้ของสิงห์คีรีนี่สร้างปัญหาให้กับหลานย่าโมพอสมควรนะครับต้องพยายามเบียดเข้าไปตอนนี้ดูว่าน่าจะมีหมัดนำไปก่อนสิงห์คีรีก็ไม่มีตกใจนะครับเรียกว่าโอ้โหระดับนี้ก็เก๋าเกมพอกันนะครับก็ดูมวยการผ่านมวยก็ดูว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่โอ้สุดมันจริงๆครับคู่นี้ไม่สนหลานย่าโมติดเข้าไปเปิดเกมชวนทะเลาะ เสียบเข้าไป โอ้โหนี่แหละสุดท้ายว่าสถานการณ์นี่ทั้งคู่คีสูสีอยู่ครับแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินจะเหลื่อมเหลื่อมได้เปรียบอยู่นิดเดียวแหละครับเพราะฉะนั้นยกนี้ครับมายกหาตัวผู้ชนะครับสามนาทีนี้ใครทำได้ดีกว่าได้รับการชูมือแน่ครับ
ติดตามเลยนะครับนี่เป็นคู่ที่สองนะครับในการถ่ายทอดสดครับแล้วก็เรียนย้ำนะครับวันนี้เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นแชมเปี้ยนมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านครับระหว่างอนันตชัยเล็กกับแหลมโพครับคู่เอกวันนี้อ่ะสามนาทีสุดท้ายครับหลานย่าโมยังต้องเดินเดินต่อนะครับเพราะว่าแม่อยู่ห่างนี่โอ้หลักเหลี่ยมฝีมือวันนี้นี่โอ้สิงห์คีรีแกรัดกุมจริงๆครับ
เรียกว่ามาครบเครื่องเลยนะครับวงนอกนี่ก็ออกแข้งสวยๆวงในก็คอยไล่แขนแทงเข่าแล้วคาเอาไว้หลานย่าโมไม่สนแล้วนะครับตอนนี้อัดฉีดนี่เพิ่มเป็นแสนแล้วนะครับต้องพยายามเบียดต่อยหมัดสาดแข้งอย่างเดียวนะครับมีหมัดมีศอกต้องเข้ามาช่วยแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับอ้าวเวลาอีกประมาณสองนาทีครับได้ลุ้นโอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นเอาหลานย่าโมนี่ครับมาเด็กโคราชเด็กโคราชโอ้โหแต่ว่าฝ่ายน้ำเงินสุราษฎร์ธานีแต่ตอนนี้มาขออยู่ห่างๆก่อนขออยู่ห่างๆก่อนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
สิงห์คีรีเองก็ไม่ตกใจนะครับคอยโต้อยู่ตลอดแต่ว่าจะไปรับเยอะๆไม่ได้หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้หลานย่าโมนี่ต่อยหมัดไปก่อนแล้วก็จะไปปล้ำในโอ้โหโดนล็อกเอาไว้คุมเกมเอาไว้นะครับตอนนี้ทางด้านของสิงห์คีรี
ต้องเน้นหมัดกับศอกเป็นหลักแล้วนะครับหลานย่าโม เพราะว่าเข้าในนี่แหมไม่ได้ตีง่ายๆด้วยครับวันนี้สิงห์คีรีมีลูกขวางมีลูกป้ายนี่สร้างปัญหาให้กับหลานย่าโมพอสมควรเลยครับเอาหมัดต่อยหมัดก็โดนตลอดนะครับแต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสจุดสลบยังไม่โดนครับ
ดูดูครับ นี่ครับมาโอ้ยโอ้ยกำปั้นกำปั้นเอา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 อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นครับสิงห์คีรีอย่าล้อเล่นมา เอฟ ซี เอฟ ซี ชักตุ้มตุ้มตอบตอบมามีอาชีพเป็นแสนนะครับพี่อาลี
เรียกว่าโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ยังไม่ต่อเนื่องยังไม่เข้าจุดโฟกัสก็ยังไม่ท้อเหมือนกันนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีตอนนี้พยายามจะเบียดโอ้ต่อยหมัดฟันศอกสิงห์คีรีก็มานิ่งเหลือเกินไม่ตกใจ วงในนี่ก็คอยล็อกรัดฟัดเอาไว้นะครับวงนอกมีลูกถีบสกัดแล้วก็วนไปรอบๆเวทีตอนนี้แต่ว่าไม่ยอมพยายามจะเบียดเข้าไปแทงเข่า โอ้โหเอาละครับเหลืออีกสี่สิบวินาทีนะครับมีเวลาให้ หลานย่าโมนี่ได้ลุ้นครับ
ก็ถือว่าสู้สุดหัวใจเลยนะครับ หลานย่าโมครับ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่เป็นมังกรเพชรปมวลชัยครับเจอกับแสงมณีราชประชานุเคราะห์นะครับหรือแสงมณีไฟเตอร์มวยไทยแล้วก็เรียนนะครับว่าคู่ต่อไปนี่ มังกรเพชรจะได้ที่สามนะครับเป็นการชกนอกรอบนะครับเพราะว่าแสงมณีนี่มาเข้าเวรแทนนะครับในมวยรอบเนี่ยมาแทน วัชรพลมีนโยธินนะครับที่ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับก็เลยชวดชิงที่สามไป นะครับก็เป็นการชกนอกรอบนะครับมังกรเพชรนี่ได้รับเงินรางวัลไปแล้วนะครับ ติดตามกันนะครับ ใครจะเป็นแชมเปี้ยนก็ยังน่าสนใจนะครับแชมเปี้ยนมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านครับอนันตชัยเล็กกับแหลมโพครับ เวลาเหลือไม่เยอะแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับหลานย่าโมกับสิงห์คีรีครับภาคที่สอง ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ ลูกหลานจาก โคราชแล้วก็ จากแดนใต้ครับสุราษฎร์ธานี กรรมการเดินรวบรวมใบให้คะแนนนะครับ ใบสุดท้ายครับ แก้มือได้สำเร็จครับสิงห์คีรีทิพย์ชวานนท์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนหลานย่าโมววัฒนะไปครับ เดี๋ยวพักก่อนครู่